พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวเหมือนเดิมค่ะ สโลแกนเดิมค่ะ ทานได้ก็ทาน ทานไม่ได้ก็เททิ้งค่ะทุกคน วันนี้เราก็คือแบบว่าไปค้นตู้ค่ะทุกคน เห็นของนู่นนี่นั่นก็เลยคิดว่าทำแกงป่าปลาสลิดทานดีกว่าค่ะ ดูของที่มีในตู้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ใบกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ที่เก็บมาจากบ้านนะคะ เริ่มจะเฉาแล้วค่ะ ทุกคนก็เลยเอาออกมาทำทานสักหน่อยค่ะ อันดับแรกเลยทุกเช้าค่ะ เราต้องมาซอกตู้เย็นก่อนค่ะว่าตู้เย็นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นส้มผักแป้นค่ะ ทุกคน ที่คั้นไว้เนี่ยแหละค่ะ ก็เก็บไว้ทานได้หลายวันอยู่ค่ะ ทุกคน เราก็มาซอกดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบค่ะพ่อใหญ่ซื้อมาให้ค่ะ ทุกคนว่าหนูชอบทานกระเจี๊ยบก็เลยซื้อมาให้ แต่เพื่อนนะไม่ทานกระเจี๊ยบหรอกนะคะ นี่ค่ะ ตัวต้นเหตุของทุกอย่างค่ะ ในวันนี้ก็คือกะเพรากับใบยี่หร่าค่ะกะเพราก็เหี่ยวเยอะแล้วค่ะ ทุกคน ใบยี่หร่าก็เหลืออยู่ประมาณกำหนึ่งอะค่ะ ทุกคนเสียดายค่ะ เก็บมาจากบ้านเยอะเลยค่ะ ก็เลยนั่งนึกไปนึกมาทำอะไรกินเนาะใบยี่หร่าก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะทอดใส่ไข่ค่ะ แล้วก็ใส่แกงป่าค่ะ หนูคิดได้แค่2เมนูเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยคิดว่าปลาก็มีทำแกงป่าดีกว่า ขาพ่อขุดมาให้ค่ะ ทุกคน พริกนี่ค่ะ พริกตลาด แล้วก็พริกแกงตลาดค่ะทุกคน เปิดตู้เย็นมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีปลานิลกับปลาสลิดก็คิดอยู่จะทำอะไรดีเนาะพอดีอุ๊ยปลาสลิดมีไข่ทำใส่ปลาสลิดดีกว่า อยากกินไข่ปลาสลิดค่ะทุกคน ก็เลยแบบจัดไปค่ะวันนี้ค่ะ แกงป่าใส่ปลาสลิดค่ะ แล้วก็มาซอกดูผักค่ะ ทุกคนก็จะมีมะเขือเนี่ยค่ะ ผักก็เริ่มเหี่ยวๆแล้ว มะเขือนี่ก็ได้อยู่ค่ะหม้อนึงแล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะ หั่นๆใส่สัก 3-4 ฝักก็พอค่ะทุกคน ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวใส่พริกแกงเลยค่ะทุกคน ถามว่าทำไมใส่ถั่วฝักยาวก่อนไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกทุกคนที่ใส่ถั่วฝักยาวก่อนน่ะ เพราะว่าแบบว่าค้านนะคะ ความค้านค่ะ ค้านหาถ้วยใส่ค่ะ เอาน้ำใส่แล้วนั่งหั่นถั่วฝักยาวสุดท้ายก็เลยใส่หม้อไปเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่เกลือผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแม่ทำมาให้ค่ะ ก็ใส่ประมาณแค่นี้ก่อนค่ะ ทุกคนแล้วใส่ปลาลงไปเลย เห็นไหมคะปลาสลิดอะไข่เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนแต่รอบนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ทุกคน เพราะพ่อใหญ่บอกว่าผักตบชวาเยอะปลาแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ค่ะ ทุกคน ใส่น้ำตาลจักหน่อยค่ะ แล้วแต่เนาะบางคนนะทำกับข้าวไม่ชอบใส่น้ำตาลแต่หนูชอบใส่น้ำตาลมากเลยค่ะ ใส่น้ำปลาสักนิดค่ะ ต่อไปก็ใส่ผักเลยค่ะมะเขือก่อนที่หนูจะทำก็คือ แช่น้ำเกลือก่อนค่ะ ทุกคนใส่เกลือแช่น้ำไว้ค่ะมะเขือขาวโบ๊ะเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะเพราใบยี่หร่าใส่พริกใบมะกรูดลงไปจะบอกว่ารอบนี้ค่ะ รู้ไหมคะลืมอะไร ลืมหั่นกระชายใส่ค่ะ ทุกคนทำจนเสร็จแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาเติมปลาร้านัวๆสักนิดนึงค่ะ ทุกคน หน้าตาน่าทานไหมคะ ตามเรื่องตามราวค่ะทุกคน แต่จุดประสงค์หลักเลยก็คือ อยากกินไข่ปลาสลิดค่ะ ก็เลยใช้ปลาสลิดในการทำค่ะวันนี้ เห็นไหมคะมะเขือถ้าเราแช่น้ำเกลือจะขาวโบ๊ะเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยจะบอกว่าทำไม่เป็นนะคะ ทุกคนไม่ได้แช่น้ำเกลือค่ะดำปื้อเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วเราก็อุ่นหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ต้มใบยานางค่ะ ทุกคน ทาน3 วันแล้วยังทานไม่หมดเลยค่ะ อุ่นแล้วอุ่นอีกค่ะ พอดีว่าขนมจีนเหลือค่ะ เมื่อวานนี้ก็เลยใส่น้ำแกงป่าแทนน้ำยาขนมจีนเลยค่ะ